จู ฉันกับพระองค์ไม่ผิดจริงๆนะเว้ย
มันเป็นไปไม่ได้เพราะของกลางมันอยู่ในมือเขา
ก็มันมีคนมายัดใส่พระองค์ท่าน
เออกูวิ่งตามมาติดติด
โอ้โถมึงก็ไม่เคยรู้เรื่องอะไรหรอก กูอยู่กับพระองค์
อย่าโวยวายอยู่เฉยๆ
อย่าให้กูออกไปได้นะกูจะตบไปหัวแตกเลยมึงอะจำกูไว้นะ
แหมเก่งเก่งถ้าเป็นเก่ง
หนักอก ตกอับ เ
อยู่ข้างนอกดีๆ
อย อาภัพ หนัก คนรัก
สบายไหมไข่
สุนันทิน
มึงลองมาอยู่ไหม
ี เอย ของพี่เอ๋ย อยู่ เช่น เป็น เฉลย ถูกเย้ย ถูกยา
อย่าซนนะอยู่เฉยๆ
ม
กูไม่ใช่เด็กนะ
เอาตามใจ
เนี่ยกูออกไปได้นะ
มาลายน้อง ชีวิตเอ่ย ที่ผิดไป มนเทียนชัย ผู้นี้ เอ่ย มีสุขได้
นี่ยังเบานะ
วอน
ติดคุกแค่วันเดียว
พระเจ้า
ใจดี
นี่ประหาร
เห็น เรา บ้างไหม โอดน้ำตา มนเทียนชัย
อย่ามาทำหน้าเศร้า
อยากตายจัง
พระองค์ หม่อมฉันก็เคยเตือนพระองค์แล้วว่ามีอะไรให้พูดบ้างอะไรที่มันไม่จริงพระองค์ก็บอกเขาไปมั่งไม่ใช่อมเงียบอยู่อย่างนี้แล้วเป็นไงผลสุดท้ายชีวิตพระองค์ลำบากอยู่แล้วต้องมาลำบากในคุกใหญ่ ดูสิเนี่ย โอ้เวรนะแท้เป็นเพื่อนยันในคุกเลยฉัน
มันไม่มีผลอะไรหรอก จะทำชั่วหรือจะทำดี
เฮ้ย อย่าเสียงดัง
เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง
จะหลับจะนอนเว้ย
ผลลัพธ์ที่เกิดมาเป็นลูกเฉลยอย่างเรา นี่ไง สภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันก็เป็นคำตอบให้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว น้อยใจเสด็จแม่
แล้วมันได้อะไรดีขึ้นมาพระองค์ พรุ่งนี้แล้วพระองค์ก็โดนประหารชีวิตแล้ว
โอ้ตองงู เคยยิ่งใหญ่ เอ่ย ใหญ่ไม่กลับ
เมาได้จูหลับแล้ว
มาให้เขา ทมทับ เอ่ย อับอาย
ไม่ถึง โอ้พระองค์
โวย ใครจะมา และเลี้ยวไม้ มนเทียนเอ๋ย มนเทียนชัย ให้อกตรง
พระองค์ จู่หลับแล้วมัน พระองค์ชีวิต โอ้ยฝ่ายพระโคมไม่เอาฟ้าหญิง พระองค์เสด็จแม่มา
เสด็จแม่ เสด็จแม่
คืนหัวของแม่ แม่จะมารับลูก แม่ให้สัญญา เราจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว
หมายความว่ายังไงอ่ะเสด็จแม่ว่าอย่างนี้หมายความว่ายังไง
แม่
หมายความว่ายังไงเสด็จแม่
แม่จะพาลูกกลับตองอู
แล้วจะออกยังไงล่ะฟ้าหญิงผู้คุมก็อยู่แล้วกุญแจก็ไม่มีเนี่ยล็อกอย่างนี้จะไป
ฉันมีจ้ะ
ฮะ
พระเจ้าป้ากุสุมา
องค์หญิงมีแล้ว
ทรงเมตตานำกุญแจมาให้กับฉันเพื่อมาปลดปล่อยพี่มนเทียนชัย
แล้ว ดีแต่เบาๆนะพี่ยะค่ะเบาๆนะ
เถอะ จ้ะ
ไปเถอะเร็วๆ
ไอ้จูมันหลับแล้วเดี๋ยวกูออกไปได้แน่จูหัวมึงนะกูจะตีให้เนียนใช่มึงเดี๋ยวก่อน
รีบไปเถอะไปค่ะ
ต่อไปนี้
รีบไปเถอะ
ออกเชิญเสด็จพี่
ทุกคนในแผ่นดินมณีปุระ ก็จะไม่รังแกลูกของแม่อีก
เสด็จแม่หมายความว่า
ไปลูก เรากลับไปตายยังแผ่นดินของแม่ ที่นี่มันไม่ใช่แผ่นดินของเรา
จริงไหมเสด็จแม่ เสด็จทีนี้ไปกับพี่
เจ้าพี่ไปค่ะ การนี้หม่อมฉันยังไปกับเจ้าพี่ไม่ได้ หม่อมฉันเป็นห่วง กลัวว่าเจ้าพี่จะพะวงหน้าพะวงหลังเอาอย่างนี้ไหมเพคะ เจ้าพี่เดินทางกลับเมืองกลับตองอู ถึงเมืองเมื่อไหร่ เจ้าพี่ส่งใบบอกมาให้หม่อมฉันหม่อมฉันจะติดตามไปทันทีเพคะ
สุนันทินี
รีบไปเถอะพะยะค่ะเดี๋ยวจูตื่น
พี่จะกลับมาพร้อมกองทัพ
เดี๋ยวจูตื่น
และนำตัวเจ้ากลับไปสู่ตองอูประเทศกับพี่เสด็จแม่
สุลาเพคะ
ไปเรียกค่ะลูกดีใจมากเลย
รีบไปเถอะพะยะค่ะ
ไปเถอะลูกไป
รีบไป
รีบไปเถอะเพคะ
อืม
<coughs> ต้องมาดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะลาลับดับขันนี่เจ้ามาทำไมสุนันทินีฮะ มาทำอะไรที่นี่เนี่ยเป็นห่วงเหรอเป็นห่วงหรือไงเดี๋ยวเขาก็ตายแล้วเธอก็ต้องเป็นสมบัติของฉันไปตลอดกาล เข้าใจถ่องแท้หรือยัง
หม่อมฉันไม่ได้เป็นห่วงหรอกเพคะ
เอาทำไมอ่ะ
หม่อมฉันเป็นห่วงก็แต่เจ้าพี่เอง
เป็นห่วงข้าพเจ้าทำไมข้าพเจ้ามีพร้อมด้วยคุณสมบัติรูปสมบัติและเจ้ายังเป็นสมบัติของข้าพเจ้าอีก
เป็นห่วงว่าเจ้าพี่คงจะมาเกอร์แล้วเพคะ
หมายความว่าอย่างไร มนเทียชัย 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 ไอ้เวน ทำอะไรเนี่ย
กำลังหลับพี่ค่ะ
มนเทียชัยไปไหน สุนันทินีมนเทียชัยไปไหน ท่านพ่อท่านพ่อท่านพ่อ ท่านเตียท่านเตียท่านป๋าโอ้ยทำไมเนี่ยฮะ
ไม่เอาไว้ไว้อะไร
มัวแต่เสื่องอยู่นั่นนะท่านพ่อรู้ไหมมนเทียนชัยเนี่ยแหกคุกออกไปแล้ว
ฮะ
สุนันทินีเจ้ารู้ใช่ไหมว่าเขาไปไหน
หม่อมฉันไม่รู้เพคะ
รู้หรือเปล่า
ไม่รู้เจ้าต้องพาข้าแล้วต้องไปเดี๋ยวนี้ด้วยนะไปเลยไปพ่อ
เจ้าพี่
นี่พาทหารติดตามไป
ตามไปแล้วไปไกลเลย
หม่อมฉันไม่รู้
ไปด้วยพี่ค่ะ
ไม่ไกลหรอกอยู่ตรงนี้แหละพ่อ
รีบไปเถอะพระองค์รีบไปเถอะพระยาค่ะ
ไม่ไกลหรอกเข้ามาเลย
รีบไปเถอะ
หยุดนะ
วายไม่ทันแล้ว
เบรกไม่ทัน
เอ
ท่าน้พ่อจัดการเลยท่านแม่เป็นคนพามา
ย มาเร็วจัง
แม่
ทำไมลูก
จะใจอ่อนเหรอเนี่ย
สีจันทา
โอ้ยรุ่นนี้อ่อนยากแล้วลูกเอ้ย
เจ้ารู้ไหมว่า ช่วยนักโทษประหารมีความผิดอุกิจโทษนัก
แต่นักโทษคนนี้เป็นสายเลือดของหม่อมฉัน
แต่มันมีความผิดที่คิดฆ่าน้อง
ที่พระองค์ตามมาวันนี้ ต้องการจะเอาชีวิตลูกของหม่อมฉันอย่างนั้นสิท่า
ถูกต้อง
ถ้าแม้ว่าพระองค์ ต้องการชีวิตลูกของหม่อมฉัน หม่อมฉันคนเป็นแม่ ก็จะไม่ขอทน ความเป็นผัวเมียของเรา ก็ขอให้มัน สิ้นสุดกันเสียเท
โอ้ย
เสด็จแม่
เอาละเว้ยองค์หญิงเอาจริงละเว้ย
เสด็จแม่
พระองค์ใจเย็นๆนะเนี่ยแม่
พูดจริงเนี่ย
แหมตัวนิดเดียว มีเรี่ยวแรงไหวไหมเนี่ย
ไม่ขอเก็บกดอยู่กับผัวแก่ๆขาดกันแน่
ว้าย
หนูว่าป่าบาท
ๆวันนี้
โอ้โห
เจ็บใจเหลือเกิน
เขาว่าพ่อแก่
ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงอย่าโกรธมากเดี๋ยวความดันขึ้น
โอ้ยร้อยแปดสิบตอนเนี้ย
ว่าเจ้าฉันแก่แต่ดูดูแล้วแก่จริงๆ
ไม่ขอเก็บกดอยู่กับผัวแก่ๆขาดกัน แน่ๆวันนี้ ช้าช้าไอ้ผัวหน้าผี
โอ้โหเสียววูบเลยกู
ว้าย
ร้องมาเฉียดขั้วหัวใจเลย
นี่ ตั้งแต่โตมาเพิ่งเคยเห็นนะว่า
เฉียดไปนิดเดียวฝ่าบาท
เอาเลย หม่อมแม่เอาเลยเอาเลย
ไอ้นั่นช่างยุช่างยุ
ช้าช้าไอ้ผัวหน้าผี คิดแต่ย่ำยีเย้ยยัน ไม่ต้องมาอ้อนฉันไม่ย้อนไปเอาบอกผัวหน้าเก่าเลิกกัน
เอา
โอ้ยฝ่าบาท
เฮ้
ฝ่าบาทจะไปยอมพี่ยังคะ
เอาแล้ววันนี้เจอของจริง
สู้เขาพี่ยังคะ
เยี่ยมมากเลย
แล้ว
ท่านพ่อสู้สู้ท่านพ่อ้
โอ โหรุ่นนี้ต้องใช้ดันแล้วเหรอ
ต้องดันแล้ว
ฟังคำสะดุด หยุดใครครวน
อย่าไปยอมฝ่าบาท
อย่าครวญนานนักนะ
ร้องไม่ชัดเลยเสร็จแม่
เมีย
ไม่ชัดตั้งนานแล้ว
หน้านวล
ตกใจ
อวดดี
ทำไม
เก่งนักหรือไงเก่งนักหรือไง
จะเปลี่ยนหน้าผัว ทั้งที
ทำไมล่ะ
ดูหรือไม่มีเกินกัน
ด่าไม่เจ็บหรอกแม่ด่าไม่รู้เรื่อง
เหรอ ด่าไม่เจ็บได้ยังไงล่ะมันได้ยินนะเนี่ย
มึงยามึงยาให้ตัวแสบเดี๋ยวเถอะ
ทำไม
คำบางคำไม่รู้หรอกเพราะว่าพระองค์ท่านพูดไม่ค่อยอัด
แล้วยังไง อ๋อ อ๋อพอท้า
อย่านะ
อย่า ไป
พอท้าเลิกหน่อยนี่พูดไม่อัดเลยเหรอ
พูดไม่ชัด
ฝ่าบาท
ของเก่า
ว้าย
เอาเราเคยกิน
เอ๊
ว้าย
ขอติชิน นินทา
มันต้องอย่างนี้
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่ค่ะ
โอ้ย
ไอ้คำว่าเลิก
เออ
ทำไม
ผมเลิกทุกท่า
เอ๊
โอ้โห
เธออย่ามา สินัน
จ้า
เลิกซะองค์หญิงบวมเลยนะ
ถ้าเลิกกัน ฉันไม่สนใจ
เออ
เพราะเธอนั้นไม่ สำคัญ
ดูนี่แหละ
สุดยอดเลยพี่ค่ะ
ไม่สนหรอกจ้า
ไปก็ไป งอหรอก
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อน ให้ตัวต่อแม่
เขาบอกว่าเลิกก็ไม่เป็นไรแล้วเขาจะไม่หันมอง
เอ
นั่น
้ย
เอาล่ะขึ้นเลยขึ้นเลยทีนี้ขึ้นแล้ว
นี่เมียบกพร่อง หรือคะคุณผัว
เดี๋ยวไปหาเมียเด็กกัน
จึงได้
ได้จ้ะ
ทำตัวต่อต้าน
แหมองค์หญิงขึ้นแล้วองค์หญิงขึ้นแล้ว
เลิกกับ
ไหม
ผัวแก่ขี้เก๊ก
อุ้ย ว้าย
เฮ้ยกูจะมีผัวเด็กให้ดูอ่า
เอาดาบเก็บเอา โอ้โห ท่านพ่ออย่าไปยอม
เป็นไง
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เป็นไง
เฮ้ยระวังระวังองค์หญิงด้วยเดี๋ยว
เออ
ให้คนทั้งหลาย
น้ำตาลขึ้น
ฉีดยาแล้ว
เขารู้ ผัวที่เคยอยู่ เย้ยหยัน จะยอมเสียเงินโดยที่ไม่งก
เออ
สักแสนหก
โอ้โห
แสนห้า
แม่โว้ย
แหมมีเยอะนะ
ไปยกเครื่องใหม่ให้เอามา คงเดินเชิดหน้า ได้อีกนาน
โอ้โห
ไปตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่ามั้ง
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
หุยฮ่าโฮ
องค์หญิง องค์หญิง
ไม่ต้องเสียเวลาทำ
หม่อมฉันว่าแสนห้าแสนหกไม่พอนะพะยะค่ะเพราะลักษณะองค์หญิงต้องเป็นเครื่องสิบล้อเลย
จะฟันปากมึงซะเลย
เครื่องใหญ่มากเลยอะ
จะไปขัดผิว ไปเปลี่ยนสีผม
โอ้โห
แล้วไปเสริมนมดึงหน้า
โอ้โห
กูทำแม่งให้หมดเลย
ดีดีดี ไปเสริมเลยเพราะตอนนี้เราพุงนำนม
ไปลดเรียวขา
โอ้โห
ไปกัดสีขนขนตรงไหนมีกูกัดให้หมดเลย
โอ้โห มาเป็น step เลยนะจัดเป็นแบบ
ให้ออกให้ไร
เว้นเป็นบางที่ก็ได้
เออ แม้มาเป็นคอร์สมาเป็นคอร์สเลย
อ่ะมาเป็นคอร์ส
ตั้งแต่ผมยันเท้าเลยเท้ายันผม
จะไปขัดผิวไปเปลี่ยนสีผม
อ่า
เออ
แล้วไปเสริมนมดึงหน้า
โอ้ย
ไปลดเลียวขา ไปกัดสีขน
โอ้โห
โหนึกนานมากเลยนะแม่เนี่ย
คงมี คนสน สุขสันต์ ไม่มีใครสน ฉันก็ไม่เสียว ฉันอยู่คนเดียวก็ได้
โอ้โห
เออไม่ง้อหรอก
เออไม่ง้อหรอกนะ
แม่แม่ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงก็ได้แม่ไม่ต้องก็ได้อย่างนี้เลยแม่เอาเอาให้ชัดๆเลยแม่เอาเข้มแข็ง
ใช่
ได้เหรอ
นะเออก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้เข้มแข็งแม่
อยู่คนเดียวก็ได้ฟ้าหญิง
อ๋อ
ใช่ไหม
ยังอะไรอาวรหรืออะไรยะ
เอ้ย
พันหน้าแหกเลย
พ่อ
ไม่มีใครรัก ก็ไม่เป็นไร ไม่เห็นจะต้องอายอัดอั้น วันใด ถ้าเตลิดหรือว่าเกิดอารมณ์
โอ้โห
นี่ จะใช้ผ้าห่มคลุมหอย
ว้าย
โอ้
โอ้ย
ตายแล้วดูสิ
ว้ายตายแล้วเป็นไง
เขาจะกินจะกินหอยแมงภู่อบ
พ่อ โอ้โห
ก็เลยเอาผ้าห่มมาอบไว้
มึงแปลไปตรงๆก็ได้
พ่อ
เอาอบไมโครเวฟเลยปะ
ทำไม
แปลตรงเลยเกรงใจคนทางบ้าน
เพราะกลัวผัวเก่าหน้า
ไม่ต้อง เอาตรงๆเลย
โอ้ย
กล่อยๆมันจะย้อนลอย ดื้อรั้น
แกไม่ตกถึงดูเหอะ
จะขอพาหอยแล้วถอยไปให้ห่าง
โอ้โห
แม่เป็นไง
นอนถูหมอนข้างแก้คัน
โอ้ ยพ่อยอมไม่ได้
โอ้
ถึงขนาดเล่นหมอนข้างเลยเหรอ
คำก็แก่สองคำก็แก่คนแก่ไม่เคยร้อนล้นอย่างดีแต่คนตอแล
ว้า
โอ้ย
แม่
โอ้โห
เล่นเสียงนะด้วย
เขาไม่ได้เล่นเสียงเสียงก็เป็นอย่างนี้เอง
แม่ปล่อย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 ไป
ตอแหลอย่างน้องประเดี๋ยว
ว้าย
มี
มีอะไร
จับจับพ่อว่าให้เต็มที่เลยยังไงก็ยอมไม่ได้อยู่แล้วท่านแม่จะมีผัวใหม่นะพ่อแสดงว่าเขาเห็นหมอนข้างดีกว่าพ่ออีก่
เออ ใช
พ่อสู้เขา
ตอแหลอย่างน้องประเดี๋ยวเสียของแน่
โอ้
โอ้ย
ย
ๆแม่ดอกตำแยปากคัน
เออ
โอ้ย
ฟังเมียกล่าว เขาจะเกาแก่คัน
ใช่
ดูแล้วมันค้านขัดหู
แม่แม่แม่กลับไปอยู่กับเขาไม่ดีกว่าไป
ทำไมอ่ะ
ผมสงสารเขาแล้วแม่
ทำไมล่ะลูก
ของเราด้นสดๆเลย
ฮะ
เร็วลิเกเราด้นสด
แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย
เหรอ
เอออันนี้ด้นเปื่อย
มาทำพูดจา ลบหลู่
อืม
ไม่เข้าหูเข้าคัน
เออใช่
มีแค่โลก
ว้าย
แม้จะโชว์สเต็ป
เออ
เฮ้ย
ฟังแล้วมันเจ็บสำนวน
เออ
เฮ้ย
จ้าพ่อ
สงสารพ่อกูแล้วเนี่ย
พ่อก็ถือว่าทวน พ่อดี อีกทั้งก็มีเชิงชัน
โอ้โห
โอ้โห
แหม่
เป็นไง
ล่อนเจาะเป็นเงาะจันทร์ใช่นะ
โอ้ยเฮ้ยสภาพอย่างเงี้ยล่อนจะไม่ไหวอยู่แล้ว
กูกลัว แม่กลัวเอวมันหักเหลือเกินลูกเอ้ยพ่อมึงอะ
พ่อถือว่าทวนพ่อดี
ใช่จ้ะ
อีกทั้งก็มีเชิงชัน
โอ้
มา พี่คุย
เออเอวดีงี้เมียไม่นานหนี
ถ้าคิดถึงจันทา แม่เนื้อนิ่มๆผัวขอนอนทิ่มกระด
ทำไม
โอ้
าน
โอ้ย แม่พระองค์ระวังจะโดนเสี้ยนนะ
โอ้ยห้าหก
ไปทิ่มกระดานระวังโดนเสี้ยนนะพระองค์นะ มันจะเจ็บนะ
ฟังเป็ดพนม
โอ้ยเน่ๆของเขาของเขา
ฮะ ไม่หาย
เราก็ลองให้ชัดของเขา
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
ร้องก่อน
อย่าไปล้อเขาเดี๋ยวก็โดนเขาว่าอะไรไอ้ติ๊บหมาย
ใช่ สาธุขอให้ติดเพชรพนม
ก็
อะไร
พรอย่าง
เดือด
ลูก
นี้เลย
ร้อน แทนแม่
เลือดแม่มันต้องอย่างนี้
เขามาว่า ต่อเลย แม่กล้าว่าแม่ของฉัน จะส่วนนี้ ส่วนไหน
ก็เคยวิจัยกระจ่าง เมื่อก่อนเคยเอวเล็กเอวบาง
จริงด้วย
อย่าพูดสิเอกพงษ์
ก็เห็นอย่างสวยหวาน
พ่อไม่แน่ไม่แน่ก็ปั้นน้ำเป็นตัวได้แล้วลูก
ใช่จ้า <laughs> เจ๋งพ่อเขาเจ๋ง
คราวนี้มาเหยียบ เทียบมิน จะไปหากินที่อื่น ไปเจอแม่ดอกรักชื่น ก็หอมระรื่นดอกนั้น เมื่อก่อนเคยกอด เคยกก
ใช่
ใช่
เคยอิงอก อุ่นๆเดี๋ยวนี้พ่อ หัวหมุน จะลืมแม่หุ่นหมูหัน
ว้าย
แน่
เอา
เฮ้
อะ
นี่
พระองค์
ไม่ใช่เหรอแม่
ชมแม่นะลูก
ไม่ใช่เหรอ
โอ้
ตกลงพระองค์จะเข้าข้างเด็ดแม่ปะเนี่ย
ย
เอาก็ตอนนี้ไงตอนนี้ไง
หมูหันแพงนะหมูหันแพงนะจะบอกให้
อ๋อ ตอนนี้กำลังเพลง
ชัก
เดี๋ยวแม่เข้าเอวให้ดูซะเลยนี่
ชักเริ่มว่ากันเองแล้ว
แพงของแพงพ่อ
พูดไป
อันว่าชาย ชาตรี คู่กับ นารีออกรถ พ่อจะเอา อะไรไปบด จะเอาไปกดเงอ ไอ้นั่น
เฮ้ยอะไร
อะไร
กดอะไรลูก
เคลียร์ด้วย
กด
ฮะ
เคลียร์ด้วย
อะไรพูดไปเลย
อะไร
ก็ไม่รู้พ่อเขา
แม่ร้องไปร้องมาจะติดเสด็จพ่อแล้วนั่นเนี่ย
ก็ไอ้นั่นน่ะก็
อะไรอ่ะ
ก็พ่อเขาว่า
ใจว่าใจว่าใจอ่ะว่าใจที่มีความ
ฮะ
อ๋อ
รักกับเสด็จแม่ไง
เออหัวใจถูกถูกถูก
เออ ว่าเหนื่อยจะแก้แล้วเนี่ย
ผู้หญิงเขามี ให้เสพ ฉะไหน จึงเก็บเข้าตู้
เข้าในตู้เย็นเนี่ย
อ๋อ
แหมที่อย่างนี้ได้ยินนะ
ไม่ใช่หมูสามชั้น
ไม่ชมเชยยอดชู ทั้งทั้งที่รู้กันว่าหวาน จะทิมนู่น ทิมนี่ หรือเห็นว่ามันมีที่ทิม ไอเนื้อตรงไหนมันนิ่ม ก็ควรไปทิมตรงนั้น
อ่าอ่าอ่า
แม่ ชี้สูงสูงสิลูกเอ้
อ่า
ตรงนั้น
ย เออ
ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนั้น
ตรงนั้น
ทักชี้มั่ว
โอ้
ไอเนื้อตรงไหน
เลย
นิ่มๆก็ควรไปทิมตรงนั้น ถ้าพ่อไปทิม สักกี่ที รับรองไม่มี ความมัน
เฮ้ยเป็นไง
ช่วยพ่อทีเดียว
ค่ะมันต้องอย่างนี้สิลูก ลูกแม่
มนเทียนชัยมันปากดีว่าพ่อ
ดูแต่
มันหาพ่อมีว่ามัน
เอาไปมั่งอยู่ข้างพ่อ
มาดุดา ว่ากล่าว
นี่ต่อยตัวนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวร้องตายเลย
โอ้โห
ที่พ่อเรา แข็งแกร่ง
เออพอเล่นฟิตเนสทุกคนดูดิ
พ่อยังมีเรี่ยวมีแรง พ่อก็ยังมีแหล่งสำราญ
แม่คุยแทนเสด็จพ่อ
ได้พอซ้อมเตะบอลทุกวันเลย
หรือจะพาไปเที่ยวทะเล
โอ้โห
ทำไม
ไปนั่งเปลนอนเปล่า
ไหวเปล่า
เอามานวด โน้มน้าว วงล้อมสาวสาวรังสรรค์
เพราะว่าเอาแม่ไปเป็นเรือกล้วยดีกว่าขี่ดีกว่า
โอ้โห
จะบ้าเหรอ
แหมเปรียบเป็นเรือกล้วย
ก็
โอ้แม่
นี่ไปนั่งริมทะเลหน่อยเนี่ยนะคลื่นทะเลมากูว่าลอยเป็นว่าวลมวนเลยเนี่ย
แม่ถ้าหากว่าแม่เป็นเรือกล้วยอ่ะอย่างข้อนี่ต้องเป็นกระดาน windsurf เหมือนกันนะแม่
แม่ปากดีได้บนเทียนชัย
อ้าวลูกแม่นี่ลูกแม่
รู้เจนจัด อย่าขัดหัดใจ
อือ
ฮะ
อืม
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยทำ
เป็นไงบ้าง
โอ้
ลูกพ่อได้ยังไง
ฝ่าบาทเป็นไงบ้างโอ้ยเป็นไงบ้าง
มึงก็ไม่ดูแลเลย ดูแลลูกกูเลย
ใครจะไปรู้ล่ะเขาจะโยนมาเอา
เป็นทหารจะคอยดู
ตบอย่างนั้นมันดังเดี๋ยวเผื่อคนทางบ้านเขามีอายุเขาได้ยินเสียงเปี้ยเขาตกใจ
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไง
ใช่
เออ
ตบต้องตบให้เป็น
ตบ
ตอบไง
ได้ไม่รู้เรื่อง
ให้เป็น
ดู
ดู
เนี่ย
ไม่รู้เรื่องดูเขาเลย
โอ้ย
นั่น
เฮ้ย
ไม่ดัง
แหมมึงทำอย่างเงี้ยกูพูดภาษาอังกฤษได้คำเลย
รู้เช่นเจนจัด
yes
ไม่ขัดใจ
no
จะแจกจ่าย รู้จัก พ่อก็จะมีหลายรัก เพราะไรหลัก
โอ้ย
คนรัน
โอ้โหปากจัดด้วย
โอ้โหดูเป็นหลักการเหลือเกินนะมึงอ่ะ
ชีวิตจริงไม่หลักการอย่างนี้เลย
ไม่รู้มัน
ทำไม จะพาพ่อ
เฮ้ยอย่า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 
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนลูกไป
แล้วเปิดโลก กระทัด ไอ้ที่ชอบนวด พ่อถนัด
โอ้โห
แล้วลูกจะจัด ให้นั่น
โอ้
อย่ามัวแต่ลง อารมณ์ ของพวกที่ชม กันแต่แม่
นี่
ถ้าลูกนี่สิ ของแท้ เพราะพ่อนั่นแข็งพ่อท่าน จะให้พ่อทิม กันไปจนทั่ว
ระวัง นะหัวพ่อบาน
โอ้ย
อะไรอ่ะหัวอะไร
สามเรื่องแล้วกูเพิ่งได้ร้องเรื่องเนี้ย
แม่เอายังไงเอายังไง บอกมันเทียนชัยมาเลยแม่ถ้าหากว่าแม่จะกลับ
เออส่งลูกมา
แม่กลับไป
นี่กูท่องมาสามคืนเลยเนี่ย
ฉันไม่กลับ
ไม่มีทาง
ถ้าไม่มีความถ้าไม่อยากมีความผิดติดตามลูกแล้วก็ ส่ง มนเทียนชัยมา
ห้ามส่งหม่อมฉันไปก่อน ถ้าคิดจะฆ่าลูกของหม่อมฉัน พระองค์กลับไปซะ หม่อมฉันให้สัญญา ว่าหม่อมฉันจะไม่เหยียบมานี่ปู่ล่าอีกเป็นอันขาด หม่อมฉันจะพาลูกไปตายยังตองอุปเทศ จะไม่ขอย้อนกลับมาที่นี่
ที่นี่มณีปุระ เข้าได้ แต่ไม่ง่ายที่จะออกโดยเฉพาะถ้ามีความผิดเพราะฉะนั้น ถ้าพูดดีๆไม่ได้ ก็ต้องใช้กำลัง
แม่
พ่อ แม่และพ่อจ๋า
พระองค์หม่อมฉันจะเป็นเกือกทองรองพระบาทจะไม่ทิ้งพระองค์เด็ดขาด
เบาๆดิ
แหม
อะไร
ขาไม่มีแรง จะไปท้าสอนรามเตะบอล
ยังพอไหวอยู่
พอไหวเหรอ
วิ่งตามลูกไง
รับคำท้าไม่ดูเลย
พ่อ พ่อจ๋า แม่จ๋า แม่ยายช่วยหนูด้วย ยาย อย่าแทงนะ ใจเย็นเราพี่น้องกันนะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นลิเกหรือเป็นกระเทยเนี่ย
อย่าไป
ไม่รู้มันสองซิมเปล่าไม่รู้
เฮ้ย
อย่านะ
มึงอย่านะ
อย่าอย่า
ไป